ใครมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนฟังคลิปนี้ค่ะ
มันเวียนหัวบ้านหมุนลุกเดินไปไหนไม่ได้เลย ก็ต้องนอนอยู่กับที่หมุนอย่างนี้เลยหมุน ยืนไม่ได้แล้วจะล้มเลยล่ะ มันยังไม่ทันหมดแผงอะ
อืม
รู้สึกดีขึ้นบ้านหมุนก็เริ่มจะหายไปหายไป
ยังไม่หมด ค่ะ
พอทีนี้ไปวัดความดันดูก็เริ่มปกติพอนี้ก็พระทานตัวนี้ไปมันก็ดีขึ้นจริงๆ
ประทับใจไหมคะกับสินค้า เค โอ
ประทับใจมาก
ค่ะ
มันมันความจริงนะนี่เรื่องจริงนะเนี่ยไม่โกหกนะนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเข้าพรรษาด้วยนะถ้ามันดีแล้วก็ว่าดีไม่ไม่ไปโกหกใครให้เขาเสียเงินเสียทองเล่น เงินทองมันหายากเนาะอันนี้มันมันเป็นสีแดงทานง่าย
แคปซูล
ไม่มีกลิ่นแล้วก็รู้สึกว่าทานแล้วมันมีความปลอดภัยสำหรับตัวของเรา รู้สึกมันดีมากๆทานให้ดูนะ
ค่ะ
ถ้าคนไหนมีอาการอย่างที่พูดไปเนี่ยก็สั่งมากินรับรองไม่ผิดหวังยืนยันได้เลย
ชาตั้งแต่เท้าถึงถึงน่องนะ
เป็นกี่ข้างเอ่ย
ทั้งสองข้างเลย
ระยะเวลาเป็นแบบเนี้ยประมาณกี่เดือนคะ
ประมาณสักสี่ห้าเดือนแล้ว
ช่วงที่มันชาเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้มันทรมานมากเพราะว่านอนไม่หลับตอนที่เป็นนะยืนเนี่ย ยืนนานไม่ได้ พอยิ่งยืนนานยิ่งชาหนักสิบเม็ดแรกนี่แหละแผงเดียวแหละ
อ่ะแผงเดียว
แผงเดียวแหละ
รู้เรื่อง
อ่า
ชามาห้าหกเดือน
ลองดูได้เลยถ้าไม่ดีผมก็ไม่รู้ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่รู้ผลจะต้องพูดความจริงว่าบาปกรรมเปล่าๆนะไปหลอกคนบาปกรรม
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่มันดีจริงเชื่อไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกัน
ตอนนี้น้ำในหูไม่เท่ากันเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม
บ้านหมุนแล้วก็วูบนอนมาสองเดือนเต็มๆเดินไม่ได้ไปไปห้องนงห้องน้ำไปอะไรไม่ได้ทั้งหมด
เดินไม่ได้ อืม
อาบน้ำตัวเองยังอาบไม่ได้เลย
จ้ะ
พอหลังจากกินได้สิบเม็ดก็รู้สึกว่าลุกเดินได้อะไรได้พอหลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆ ก็ขับรถไปนาไปดูนาไปดู
มั่นใจได้เลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้สินค้าที่เป็นสินค้าของแท้ล็อตใหม่ล่าสุดมีอย.อย.จะระบุไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะทุกคน
มันชาหนักๆแล้วจะก้าวขาไม่ออกเลยแบบอยู่แบบเลยแบบแบบเรารองเท้าเราเราใส่ไม่ได้เลยอะคือคือใส่ไม่ถูกอ่ะมันชาเลยมันมันเข่าอ่อนทำให้เข่าอ่อนเลยเข่าอ่อนมันจะล้มเอา
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ฉัน เค โอ เดี๋ยวให้หลวงพ่อเริ่มเดินให้ดู
นี่ไม่ไม่มีอะไรแล้วคือ
เดินได้
เดินเดินสบายสบายสบายได้ระยะนับรวมรวมกันแล้วก็กิโลกว่าๆก็เดินเดินได้สบายแล้วมันไม่เป็นไร
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยก็เดินแค่ร้อยเมตรยังเดินไม่ได้เลย
อ๋อ
พอเดินปั๊บจะมีอาการเลยมันจะชาจะเริ่มชาปวด
ให้แข็งแรงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหลวงพ่อให้หลวงพ่อเดินโชว์นิดนึงค่ะ
ทุกวันไม่เป็นไร
โอ้โห นี่นะคะ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลย
เป็นเส้นเลือดตีบ
จากที่ต้องนอนนะคะ ติดเตียง ไม่สามารถเดินได้ อันนี้เดินได้ตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกใช่ไหมคะ
หนึ่งกล่องแรกมันดีมากเลยแหละ โอ้ยเจ้าประคุณเอ้ยขอขอให้ให้ เค โอ ที่ขายดิบขายดี